ตัวนี้ปลาแดงน้องยุพินครับ ถ่ายจากกล้องโทรศัพท์อาจจะมองเห็นสีไม่ชัด แต่ว่าผมบอกได้เลยว่าตัวนี้สีดีมาก ตัวนี้ไม่ได้แทนนิ่งนะครับ เลี้ยงตู้ขาวนะ ขาวล้วนเลย แล้วก็ข้ามหลังแล้วด้วย เป็นปลา ถ้าให้ผมเรียกนะ ผมเรียกว่าปลาเนื้อสะอาด มีสีทั้งๆที่อยู่ในตู้ขาว เบสสีค่อนข้างจะเป็นสีทองนะครับ มองในกล้องอาจจะไม่เห็นชัด แต่ว่ามองหน้าตู้เห็นชัดเจนครับ เป็นปลาที่สีดีอีกตัวหนึ่ง ครีบเครื่องอาจจะไม่ได้ใหญ่อลังการนะครับ แต่ถ้าเรื่องสีตัวนี้กินขาด ถ้าคนชอบแนวสีดี ข้ามหลัง แดงแบบ แดง ถ้าแทนนิ่งเนี่ยแดงเต็มเกล็ดแน่นอน จะชอบตัวนี้ แต่ว่าถ้าใครชอบเรื่อง body จะชอบตัว อีกตัวหนึ่งที่ถ่ายลงไว้ครับ ปลาแดงจาก PT นะครับ ดูสีครับ ขนาดอยู่ในตู้ขาวแล้วไม่เคยแทนนิ่งนะครับ ดูสีฮะ ตัวนี้กินดุ
เก็บหมดเก็บรื้อตู้
ดูสีครีบเครื่องครับ
หนวดกุ้งก็กิน <laughs> ขากุ้งก็กิน
เอาหมดจริงๆนะ
นั่นไหนวะกินหมดเลยนะเศษขากุ้ง
ปลาเลี้ยงสนุกนะฮะ ปลากินอย่างเงี้ย เก็บกินทุกชิ้นส่วน
พอแล้วสองโค้งแล้ว เลี้ยงมากี่เดือนนี่เลี้ยงมาเดือนนึง วันเด็ก แล้วก็ป่วยไปเดือนนึงวันนี้ จำได้มาตอนวันเด็กแล้วป่วยไปเดือนนึง นี่ก็เป็น8 เดือนละเลี้ยงมา8 เดือนโดยประมาณ จากน่าจะ9 นิ้ว น่าจะ14ได้ จาก14แหละแต่มันไม่กว้าง มันไม่กว้าง
ตัวนี้เป็นปลาจาก TGA นะครับ P13 FC 0209 ดูตัวอย่างทองมาเลที่ผมมองว่าโอเคนะ ผมมองว่าดีเลย สิ่งที่ควรจะมีคือความเงาครับ ตัวนี้เป็นปลาที่เงาแล้วก็สีค่อนข้างดี ตัวนี้เลี้ยงในตู้ขาวมาตั้งแต่แรกนะครับ ปัจจุบันก็ยังอยู่ในตู้ขาวอยู่ ตีขอบทองแล้ว เบสข้างในเป็นเบสสีฟ้าชัดเจนนะครับ ถ่ายจากกล้องโทรศัพท์อาจจะไม่เหมือนดูด้วยตาเปล่านะครับ ดูครับครีบเครื่องมันค่อนข้างจะ สมกับ body มันสมกับ ร่างกายของมัน เดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวข้างกัน ตัวนี้เป็น ปลาบางบอนนะครับ ผมค่อนข้างชอบ body ตัวนี้เป็นพิเศษครับ ความเงาอาจจะสู้ตัวแรกไม่ได้นะครับ ถ้าดูดีๆ ความเงาจะสู้ตัว ของ TGA ไม่ได้ แต่เรื่องสีเรื่องอะไรได้อยู่ครับ ถึงจะการเปิดยังไม่สูงนะครับ ตัวนี้เพิ่งขอบแถว 5 ยังเพิ่งมา เลี้ยงในตู้ขาวข้างกันฮะ จะเห็นชัดเจน ดูตัวนี้ดีๆนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาย้ายมาดูตัวเดิม ดูการเปิดของเกล็ดนะครับ ตัวนี้แถว 5 เปิดขึ้นไปสูงมาก ข้ามหลังแน่นอนนะครับ ตัวนี้ ที่นี่เลี้ยงไม่ใช้ไฟนะครับ อยู่ตู้ขาวอย่างเดียวเลย ให้อาหารแล้วก็รอ อายุได้ นี่ขนาดปลาประมาณ 10 นิ้วนะครับ ไม่ได้ปลาใหญ่ ยังถือว่าปลาเด็กมาก สีได้ขนาดนี้นี่ถือว่าเพอร์เฟกต์ครับ เพิ่งให้อาหารไปฮะท้องโตใช่ แค่เห็นคนเดินมานะครับ คึกคักเหลือเกิน ปลาพี่แก๊ปนะครับตัวนี้ บางไซตัวแรกที่ผม รับมาจากพี่แก๊ป ตาแดงแป๊บ สีฮะ ดูมิติ นี่อยู่ในตู้ดำตั้งแต่เล็กเลยนะครับ ตั้งแต่ผมเอามานี่ก็คือลงตู้ดำแล้ว แล้วก็มาลงตู้ดำต่อที่นี่ แสงสะท้อนเยอะหน่อยนะครับ ดูสีครับ ดูมิติครับ ทองมาเลสายเก่าแท้ๆได้เลยนะครับ ตอนนี้ตีเป็นสายเก่าได้เลย เปิดช้านะครับ แต่ว่ามาแน่นอนแล้วก็มาสีมาดีเลย พี่ต้อมมีตัวไหนติไหมครับตรงนี้
อ๋อไม่มีฮะ
กินเยอะเกิน
ก็ไม่ก็วันเว้นวัน วันละสองตัวเว้นวัน
วันเว้นวันวันละ2ตัวครับ เรารักษาหุ่นนะ ไม่ได้ว่าเลี้ยงปลาให้อ้วนนะ
หางใหญ่ดีนะ เทียบกับตัว
ใครมองหาหรือว่าใครถามว่าทองมาเลสายเก่าเป็นยังไง เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ดีครับตัวนี้ มองเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ ตัวนี้ปลาจาก AF Arowana Farm ดูสีครับ ปลาเพิ่งอายุได้ประมาณ 2 ปีนะครับ ตัวนี้ไอ้กุด โดน ปลา กัดไปแขนกุดข้างหนึ่งกำลังงอกครับ แต่สิ่งที่อยากให้ดูคือสีนะครับ หางนี่ ทะลุทะลวงมาก ถ้าคุณคิดว่าปลา 2 ปีเนี่ยได้ขนาดนี้นี่คือสุดยอดแล้ว ไม่ธรรมดาเลยครับ ย้ำนะครับจากฟาร์ม AF Arowana